อันดับแรกก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะฮะ วันนี้พี่ก็มีการทดลองของบวกปลาปิรันย่าอีกแล้วนะฮะ โอ้ดูหน่อยสิครับ เอาอีกแล้วครับผมมาในคลองนะฮะ ไม่ลงคลองลงห้วยก็ไม่ใช่ผมแล้วนะ โอเคมื่อนี้อาซีเหตุการณ์ทดลองนี่เลยครับว่าจุดลูกบอลแล้วก็จะโยนลงน้ำในบ่อปลาปิรันย่านะ ดูซิว่าวันนี้มันจะมีปลาตายขึ้นมาหรือเปล่านะ ปลาปิรันย่านี่เขาว่ามันดุมากนะน้องๆดูบวกนั่นสิครับ โอ้มันใสมากเลยนะ มองแล้วโอ้โหมันสุดยอดไปเลยอ่ะ หรือใครจะมาเล่นบวกนี่ก็เล่นได้นะ พี่ว่ามันปิงเยอะมากกว่านะ บ่อปลาปิรันย่าเนี่ยมันอยู่นี่มันนานมากก็ได้น้องๆ พี่ย่างผ่านมาพี่ก็เลยจุดซะเลย แลนสิครับรออะไร <laughs> สุดยอดไปเลยครับผม ขนาดลูกแรกนะน้องๆ พี่คิดว่าไม่สะใจนะ เดี๋ยวขออีกจักหน่อยนะฮะ เดี๋ยวจะทำการจุดอีกสักหนึ่งลูกดูนะ โอเค เดี๋ยวเราจะจุดอีกหนึ่งลูกนะ โอ้ย พี่ว่าจุดสองลูกไปเลย เดี๋ยวพี่จะพันมันไว้สองลูกจุดพร้อมกันนะน้องๆคอยดูนะ บ่อปิรันย่านะฮะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe กระทืบไลค์รัวๆให้อายนำเด้อ สิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป ขอบคุณคนที่มาเบิ่งอายหลายๆเด้อ เดี๋ยวขอแลนก่อนเด้อ โอ้รอบนี้มันแห้งกว่าเก่าน้องๆ โอเค เดี๋ยวอาจสิพาไปเบิ่งใน slow motion กันเลยนะฮะ อีกสักหนึ่งรอบนะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยโอ้มันสุดยอดไปเลยนะน้องๆ โอ้โห สุดยอดไปเลยปลาปิรันย่าคงจะอยู่ไม่ได้แล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นปิงมันก็คงจะอยู่ไม่ได้แล้วฮะค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไอ้น้ำเด้อ จบคลิปนี้แล้วได้พอกันไหม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย